อ๋อ เอารถมาต่อเป็นรถไฟดีกว่า พี่แอม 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 มาช่วยน้องโก๊ะเอารถต่อเป็นรถไฟหน่อย
ต่อยังไงเนี่ยน้องโก๊ะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
โอเค
ไป
ไปเลย
พี่แอม พี่แอม เอารถวางเรียงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาเชือกมามัด
ได้เลยครับน้องปิ๊ก
Okay.
ต่อ ต่อ
ไปไปเอาอีกกัน ได้ใช่ไหม
ได้
นี่
พี่แอมเอาเชือกมามัดก็เสร็จแล้ว
โอเคครับ
ไป
น้องโก้เอาแมคโครมาขึ้นเทรลเลอร์เลย
โอเคครับ
ไปเลย
มาเร็ว
วางไว้
แล้วน้องโก๊ะจะนั่งตรงไหนล่ะพี่แอม
ก็นั่งบนเซิร์ฟสเก็ตไงเดี๋ยวพี่ไปเอามานะ
โอเคครับ โอเค
น้องโก้แค่นี้ยาวพอไหม
ยาวพอครับ
โอเคโอเคน้องโก้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
โอเคครับ
ไปเสร็จแล้วไอ้ไปนะครับตอนนี้รถคันนี้เอาไปเอาฮ่ากว่าจะลงมาได้ลุยใหม่น้องโก้
โอเคครับ
Okay, let's go.
ปูนปูนปูนรถเอ๋ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที่สนุกจริงเชียววิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวต่อกันกลมเกลียว
ว้าวไปแล้วน้องโก้ไหนลองขึ้นสิมาดูกันว่าเจ้าปอยฝ้ายจะลากไหวไหม
โอเคครับ
นั่งเลยเอานะ
เอาแล้ว ไป เยี่ยม ไปได้ด้วย แป๊บนึงนะ ตามมา เยี่ยม พี่แอมดูท้ายหนูโก้เดี๋ยวหนูโก้ขับเอง
โอเคครับ
เยี่ยม
ปูนปูนปูนรถเอ๋ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที่สนุกจริงเชียววิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวต่อกันกลมเกลียวปูนปูนปู
เป็นรถไฟเลย
น
นะโก้พี่ขอขึ้นด้วยสิ
แล้วปอยไฟจะลากไปเหรอพี่แอม
พี่ก็ไม่รู้ต้องลองดู
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่นั่งก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
โอเคครับ สงสัยแบตหมดแล้วพี่แอมลงไปเดินอย่างเดิมเลยพี่แอม
โอเคครับ ไปลงไป
ใช่กำลังสนุกเลยแบตหมดซะก่อน
โอเคค่ะทุกคนเจ้าปอยฝ้ายแบตหมดซะก่อนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปเลย